สวัสดีครับ น้องๆ วันนี้ครูปุ๊กจะมาอธิบายเรื่องการบวกและการลบ เลขทศนิยมครับ เราเริ่มต้นกันที่การบวกก่อนนะครับ ตัวอย่างนะครับ 2.1 บวก 4.35 การบวกนะครับ ให้เราดูที่จุดครับ นี่นะครับจุด เราวางเลข2หลักโดยให้จุดตรงกันนะครับ อันแรก 2.1 บวก จุดอยู่นี้นะครับบรรทัดที่2 4.35 นะครับ เราจะเห็นว่าเลขทั้งสองหลักเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้แล้วจำนวนจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จะมี ตัวเลขหลังจุดนิยม2ตำแหน่ง2ตัวนะครับ ส่วนอันนี้มีแค่ตัวเดียว ไม่จำเป็นต้องสนใจครับ เราเอาจุดมาวางให้ตรงกัน จากนั้นก็ทำการบวกกันแบบธรรมดานะครับ ครับ ก็ดึง5ลงมา3บวก1ก็ได้4นะครับ แล้วเราก็ลากจุดลงมาครับ2บวก4ได้6นะครับ ครับคำตอบก็คือ 6.45 ครับ การลบทศนิยมก็ เหมือนกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ 1.72 ตัวหลังนะครับ เอาจุดมาวางให้ตรงกัน ตัวหลังก็คือ 0.8 นะครับ จับมาลบกันแบบธรรมดาเลยนะครับ2ลบตรงนี้นะครับ ก็ชัก2ลงมา ต่อมานะครับ7ลบ8ไม่ได้ ยืม1ตรงนี้มานะครับ1ก็เหลือ0ตรงนี้กลายเป็น17 17ลบ8ก็คือ9นะครับ แล้วก็ดึงจุดนะครับ0ลบ0ก็ได้0ครับ คำตอบก็คือ 0.92 ครับ วิธีการบวกและลบทศนิยมก็เป็นตามนี้ครับ ไม่ยากครับ